ขอกราบสวัสดีท่านผอโรงเรียนวัดขโมงค่ะ อ่าวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์ผอเกี่ยวกับนวัตกรรมภายในโรงเรียนค่ะ ค่ะเอ่อ ในโรงเรียนของผอ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับอ่าการศึกษาที่พอจะถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆอะไรบ้างคะ
เออก็สำหรับโรงเรียนขนาดเล็กนวัตกรรมก็คงจะเน้นในเรื่องของวิธีการเทคนิคมากกว่านะคะเพราะว่าโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยมันถ้าทำอะไรหรืออะไรมันก็ไม่มีงบอยู่แล้วก็จะใช้ด้านเทคนิควิธีการนี้เทคนิควิธีการที่ถือเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะก็คือโดยวิธีการที่ว่า สร้างมาตรการ สร้างมาตรฐานเพื่อให้ครูร่วมมือนำสิ่งที่เป็นมาตรฐานเหล่านั้นมาใช้นะคะนี่ก็ถือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแล้วก็นำสิ่งที่มีในโรงเรียนเช่นบุคลากรเช่นเด็กๆเด็กๆเขาก็มาช่วยได้ คือครูร่วมมือกันในการช่วย ทำให้ด้านด้านการศึกษาดีขึ้นเช่นยกระดับ นะคะแล้วก็ เด็กๆซึ่งเขาโตหน่อยคือป สี่ ป ห้า ป หก เขาช่วยในด้านของสอนเสริมอย่างเช่นตอนนี้ก็มีการสอนเสริมเด็กในช่วงพักกลางวันทุกวันเขาจะจัดวิชาเองเขานะคะว่าวันนี้เขาจะเสริมน้องในเรื่องภาษาไทย เสริมในเรื่องคณิตศาสตร์หรือภาษาอังกฤษ โดยเขาใช้ความรู้ที่เขาได้จากคุณครู อันนี้เขาจัดเองนะคะก็เสริมให้ก็ก็เป็นด้านเทคนิควิธีการแล้วกันว่าเราใช้ทั้งครูแล้วก็ใช้ทั้งเด็กมาร่วมมือกันในการพัฒนา ด้านการศึกษาของโรงเรียนของเราแทนการที่เราขาดครู นะคะอยู่แล้วนะคะให้ดียิ่งขึ้นนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ใช้อยู่ความร่วมมือร่วมใจของครูและนักเรียน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วจากที่มีการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปการศึกษา เอ่อมีประโยชน์หรือข้อเสียอย่างไรบ้างคะ
ถ้าถามปฏิรูปมีประโยชน์ไหมปฏิรูปปฏิรูปนี่มีสองครั้งแล้วครั้งแรกนี่เมื่อตอนมีพรบการศึกษาใหม่ๆแล้วก็ปฏิรูปครั้งนึงแล้วแต่ตอนนั้นเขาเน้นให้มีการเปลี่ยนแปลงของครูให้ครูเปลี่ยนจากการ นั่งสอนเป็น เต็มตัวเต็มที่มีสื่อให้เด็กคือครูไม่ได้เป็นตัวนำแต่เขาจะเน้นเด็ก เด็กจะต้องเป็นตัวที่ว่าคิดเองทำเองแก้ปัญหาเองของเขาให้เด็กเรียนรู้เองในในช่วงของการปฏิรูปครั้งแรก นี้พอนานๆเข้าแล้วมันก็ไม่ได้ผลผลสัมฤทธิ์ก็ต่ำลงเรื่อยๆเขาก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปฏิรูปทั้งระบบ เขาเรียกปฏิรูปในทศวรรษที่สองก็ก็ตอนนี้กำลังเป็นอยู่ทั้งระบบก็คือปฏิรูปทั้งตัวครูทั้งตัวผู้สอนก็คือเอ้ยตัวผู้สอนคือครู ตัวของเด็กๆก็คือพัฒนาว่าเขาจะต้องได้อะไรบ้างเขาจะต้องเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้อย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ปฏิรูปทั้งแหล่งเรียนรู้คือโรงเรียนโดยตั้งให้มีโรงเรียนดีศรีตำบลบ้างเช่นตอนนี้ของเราก็มีนะอยู่ที่เขาเสม็ดโพสีเขาก็ใหญ่กว่าที่นี่นะคะก็เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลเขาจะให้งบสนับสนุนในการสร้างสื่อเยอะหน่อยนึงนะคะแล้วก็ปฏิรูปบริหารการบริหารจัดการให้ทุกฝ่ายมาเป็นมีส่วนร่วม กับโรงเรียนนอกเหนือจากผู้บริหารทำเองให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม
ค่ะ
นั่นคือส่วนส่วนดีของการปฏิรูปนี่ถามได้ประโยชน์ไหมมันก็ได้ประโยชน์ตามมานั่นแหละอย่างเช่นบางส่วนเราก็ไปพึ่งพาโรงเรียนดีศรีตำบลได้บ้าง แล้วก็การปฏิรูปเขาเน้นว่าให้มีเด็กได้เรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีคือครูต้องใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีเป็นเนี่ย เราก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นนะคะตรงที่ว่าเรามีสื่อทางด้านเทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเช่นมีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้นแล้วก็มีแท็บเล็ตสำหรับป หนึ่ง นะคะเด็กก็ได้เรียนรู้โดยใช้สื่อซึ่งเด็กเขาสนใจอยู่แล้วมันก็ได้ประโยชน์ เด็กก็ตื่นเต้นในการเรียนนี่คือประโยชน์ เมื่อกี้ถามผลเสียด้วยเปล่านะ
ค่ะ
มีผลเสียด้วยเนาะนี่ถ้าข้อเสียนี่การเน้นในด้านด้านของการเรียนการสอนเขาเน้นว่า รู้นะจุดที่เห็นคือจุดที่ว่าให้เพิ่มกิจกรรม เพิ่มกิจกรรมมากกว่าเดิม นะคะคือให้มีกิจกรรมการเรียนการกิจกรรมมากกว่าที่เด็กอยู่ในห้องเรียนคือให้เด็ก เรียนรู้นอกห้องเรียนมากกว่าเรียนรู้ในห้องเรียนนะคะให้เด็กอยู่ข้างนอกมากกว่าแต่ตรงนี้ที่เป็นจุดเสียคือว่า ครู ไม่เข้าใจในส่วนที่ว่าให้เพิ่มตรงนี้ คือการประชาสัมพันธ์ของทางรัฐบาลของทางอะไรสพทนะอาจจะน้อยไปนิดนึงครูขาดความเข้าใจตรงนี้ครูก็คิดว่าอ๋อการออกนอกห้องเรียนก็คือไม่ได้เรียนออกไปก็คือไปอาจจะไปเข้าค้นในห้องสมุดบ้างไปเรียนรู้นอกห้องเรียนแต่ไม่มีการติดตามหรือไม่มีการให้งานงั้นการเกิดการเรียนรู้ของเด็กตรงนี้มันก็น้อยลงไปก็เกิดผลเสียไป แทนที่ว่าอยู่ในห้องครูมีการกำชับมันก็กลายเป็นออกนอกห้อง ไม่มีการกำชับเด็กเรียนเองก็เลยกลายเป็นเด็กไม่รู้เรื่องนะคะก็ก็เป็นส่วนเสียนิดนึงก็ก็คงไม่มากแล้วก็ เอ่อก็มีอีกเหมือนกันในเรื่องของการพัฒนาครูถ้าให้ครูเรียนรู้จากคอมพิวเตอร์ให้เรียนรู้โดย อะไรทางไกล ครูก็จะเรียนเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเหมือนกันอบรมมีการบังคับให้ครูอบรมครูจะต้องได้ วิชาเพิ่มขึ้นคนละหนึ่งวิชาสองวิชา ตรงนี้เป็นจุดดีอ่ะจุดดีของเขาคือว่าครูได้เรียนรู้โดยไม่ต้องไปอบรมที่อื่น ครูอยู่ในโรงเรียนครูไม่ได้อยู่นอกห้องเรียนเอ้ยไม่ได้อยู่นอกโรงเรียน แต่ว่ามีจุดเสียตรงว่าครู ไม่ได้ทำจริงๆตรงนั้นเนี่ยมันก็กลายเป็นครูนะปล่อยทั้งเด็กด้วยเพราะว่าเขาก็มานั่งอยู่ตรงนี้แต่ในลักษณะที่เสิร์ฟในลักษณะช่วยเหลือกัน ไปเรียนตรงนั้นตอบอย่างนี้ยังไงเป็นการมาเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่ว่าเด็กถูกทิ้งเหมือนเดิมครูก็ไม่ได้ความรู้เพราะเขาไปคัดลอกเขามาเหมือนกันนั่นก็กลายเป็นจุดเสียจากจุดที่แทนจะดีก็กลายเป็นจุดเสียแต่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะเป็นจุดเสียแต่มีอีกแต่มันเยอะเหลือเกินพูดไม่ไหว
แล้วปัญหาอุปสรรคในการปฏิรูปมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กก็ในเรื่องของครูขาดแคลนครูซึ่งที่นี่ถ้าถ้าตามที่ทำอยู่ก็คือใช้ทีวีทางไกลของไกลกังวลก็ช่วยได้บ้างแต่ไม่ได้ทั้งหมดนะคะก็เป็นเป็นปัญหาในเรื่องของครูเหมือนกัน
แล้วแล้วตอนนี้นักเรียนของผอทั้งหมดมีกี่คนคะ
สี่สิบสี่สิบสี่สี่สิบสี่คน
แล้วมีครูทั้งหมด
ครูถ้าเป็นครูผู้สอนแค่สองแล้วก็มีจ้างสอนคนก็เป็นสามจ้างสอนอนุบาลมีผู้บริหารอีกคนนึงก็เป็นสี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ข้อเสนอแนะของผอหรือเห็นที่เห็นว่าการปฏิรูปจะประสบความสำเร็จควรจะเป็นลักษณะใดคะ
คือถ้าจะประสบผลสำเร็จอย่างแรกเลยคือครูเข้าใจตรงนั้นไหมต้องสร้างความเข้าใจให้ครูก่อนว่าจะปฏิรูปอย่างเนี้ยเพื่ออะไรยังไงแบบไหนครูเข้าใจจริงจังและความร่วมมือร่วมใจกันของครูในโรงเรียนกับผู้บริหารแล้วก็พอเข้าใจจริงร่วมมือกันดำเนินไปพร้อมๆกันน่ะมันก็น่าจะประสบผลสำเร็จได้เกิดจากความร่วมมือโดยเฉพาะผู้ปกครองส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ท้องถิ่นแต่ท้องถิ่นเขาก็ให้ความสนับสนุนในเรื่องเงินนะคะก็ก็มีบ้างเรื่องเงินก็คือในการยกระดับแต่ก็ก็มีพอใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ก็ก็เป็นส่วนความร่วมมือค่ะเน้นความร่วมมือและความเข้าใจถ้าเข้าใจร่วมมือและมีความตั้งความตั้งใจโดยเฉพาะครูนี้ไม่รู้นะถ้าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กเขาจะเน้นสพฐเขาเน้นในเรื่องว่ามีเกณฑ์เด็กเท่านั้นถึงจะมีครูเท่านี้เนี่ยแต่ถ้าความเข้าใจของครูขนาดเล็กเนี่ยโรงเรียนขนาดเล็กคิดว่าถ้าครูครบชั้นน่ะดีที่สุดปฏิรูปได้ดีเลย
ค่ะ
ค่ะก็น่าสนตรงนั้น
แล้ว ผอมีอะไรจะเสริมนอกจากนี้ไหมคะ
ก็ก็ไม่รู้นะถ้าถ้าถ้าเป็นความคิดเห็นก็ก็เคยเขียนทุกครั้งที่กระดานบอร์ดของสพฐในเรื่องว่าถ้าจะปฏิรูปให้เด็กมีคุณภาพนะคะต้องเน้นที่ครูนะคะต้องเน้นที่ครูโดยเฉพาะครูมีความรู้และก็ครูครบชั้นถ้าต้องต้องไม่นึกถึงว่าเราขาดทุนในเรื่องของเงินเดือนให้กับครูนะถ้าถ้าถ้าความคิดของผอนะคะก็เป็นลักษณะนั้น
ค่ะก็ขอขอบคุณท่านผอมากค่ะที่ให้
ค่ะ